เพื่อนๆ รู้ไหม คนมีเงินกับคนไม่มี เขาคิดไม่เหมือนกันเลย ความรวยเริ่มจากความคิดไม่ใช่แค่รายได้ มาเพื่อนสาวชวนรวยคนนี้จะเล่าให้ฟัง 7 วิธีคิดแบบคนมีเงินที่คุณก็เริ่มได้ ข้อแรก คนมีเงินคิดเรื่องผลตอบแทนไม่ใช่แค่ราคา ซื้อของต้องคุ้มค่าไม่ใช่แค่ถูก ข้อ 2 เขาคิดระยะยาวไม่ใช่วันต่อวัน เงินวันนี้ต้องโตได้ในอนาคต ข้อ 3 คนมีเงินให้เงินทำงาน ไม่ได้ทำงานหาเงินตลอด เขาลงทุนเพื่อให้เงินงอก ข้อ 4 พวกเขามองโอกาสมากกว่าปัญหา ทุกวิกฤตเท่ากับช่องทางใหม่ ข้อ 5 ไม่เปรียบเทียบชีวิตกับใคร เพราะรู้ว่าเส้นทางรวยของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ข้อ 6 เขาซื้อทรัพย์สินไม่ซื้อหนี้ ของที่ซื้อต้องสร้างรายได้ ไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ ข้อ 7 เขากล้ารับความเสี่ยงที่คำนวณแล้ว รวยเท่ากับต้องกล้าตัดสินใจ ไม่ใช่กลัวทุกอย่าง จำไว้นะเพื่อนๆ เริ่มคิดให้เหมือนคนมีเงิน แล้วคุณจะกลายเป็นแบบนั้นจริงๆ กดติดตามไว้เลย เพื่อนสาวคนนี้ไม่เมาท์แต่ชวนหาเงิน ช่องนี้มีแต่เรื่องดีๆ ที่เปลี่ยนคุณให้รวยขึ้นได้